เรื่องย่อซีรีส์เกาหลี Queen of Divorce ราชินีหย่าร้าง รับชมได้ทาง Viu เมื่อ แปด ปีก่อน คิมซาร่าตัดสินใจทิ้งดงกีจุน ชายหนุ่มคนรัก นักกฎหมายไส้แห้ง ไปแต่งงานกับโนยุนซอง ทายาทตระกูลนักกฎหมายผู้ร่ำรวย เพื่อเห็นแก่ความสุขของพ่อแม่ในฐานะลูกกตัญญู ชีวิตการเป็นลูกสะใภ้ตระกูลใหญ่ เจ้าของสำนักงานกฎหมายชายุน บริษัทกฎหมายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเกาหลีใต้ นอกจากจะถูกสามีทรยศหักหลังไปมีผู้หญิงอื่นเป็นว่าเล่น เธอยังไม่เคยได้รับการยอมรับในฐานะสะใภ้จากชาฮีวอน แม่สามีเลยสักครั้ง ไม่ว่าจะพยายามทุ่มเททำงานทนาย ว่าความชนะคดีดังๆ สร้างชื่อให้สำนักงานกฎหมายชายุนมากเพียงใดก็ตาม แถมประธานชายังแสดงท่าทีรังเกียจดูแคลนแม่ของซาร่า ซึ่งเปิดร้านอาหารโดยไม่ไหวหน้า สิ่งเดียวที่หล่อเลี้ยงซาร่าให้อดทนอดกลั้นมาได้ตลอด นั่นก็คือโนซอยุน ลูกชายวัยน่ารักของเธอนั่นเอง เป้าหมายของชาฮีวอน คือการเปิดโรงเรียนกฎหมาย สร้างอาณาจักรชายุนทาวน์ เมื่อรู้ว่าคุมลูกสะใภ้ทนายความสุดเก่งและแกร่งไม่อยู่แน่ๆ และเพื่อให้บรรลุเป้าหมาย ประธานชาจึงหลอกเอาตราประทับส่วนตัวของสะใภ้ไปใช้ ให้ซาร่าทำทีเป็นหย่ากับยุนซองหลอกๆ แล้วยกซอยุนให้เป็นสิทธิ์ในความดูแลของยุนซองคนเดียว ที่ร้ายสุดก็คือการจัดแจงให้ลูกชายไปแต่งงานใหม่กับฮันจีอิน ลูกสาวสุดสวาทของประธานกรรมาธิการนิติบัญญัติและตุลาการ โดยมีสินสอดเป็นโรงเรียนกฎหมาย ซาร่าถูกทั้งสามีทรยศและแม่สามีหักหลัง จู่ๆเธอก็กลายเป็นผู้หญิงหย่าร้าง และต้องติดคุกในคดีการเข้าโรงเรียนนานาชาติอย่างผิดกฎหมายของโนซอยุน ที่ประธานชาวางแผนโยนความผิดให้ซาร่าเต็มๆ เพื่อเขี่ยเธอออกไปจากครอบครัว ซ้ำร้ายแม่ก็มาฆ่าตัวตายทิ้งเธอไปอีกคน หลังจากที่สูญสิ้นทุกอย่าง เมื่อพ้นโทษออกมา คิมซาร่าตัดสินใจเข้าทำงานในบริษัทโซลูชั่น ดูแลคดีการหย่าร้างสามีภรรยาตามคำชวนของซนจางมี นอกจากนี้ทนายความที่ ซี อี โอ ซนจางมีแนะนำมาให้ก็ไม่ใช่ใครอื่น แต่เป็นดงกีจุนที่ถูกบีบให้ออกจากการเป็นอัยการหลังไปเหยียบตาปลาของประธานโนยุนซองเข้า ซาร่าเชื่อว่าการแต่งงานคือสุสานของความรัก ขณะที่กีจุนแฟนเก่าของเธอ ซึ่งโผล่มาหลังจากเวลาผ่านไป แปด ปี กีจุนยังคงเชื่อมั่นว่าการแต่งงานคือการเติมเต็มความรักให้สมบูรณ์ หลังจากทั้งคู่ได้รู้ว่ายุนซองคือผู้อยู่เบื้องหลังการทำให้อาชีพอัยการของกีจุนสิ้นสุดลง และยังมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของแม่ซาร่า สองอดีตคนเคยรักจึงร่วมมือกันเพื่อการแก้แค้นอันยิ่งใหญ่ เป้าหมายของซาร่าในเวลานี้คือศูนย์ ทำให้ทรัพย์สินหรือรายได้ของยุนซองกับประธานชาเป็นศูนย์ หรือจับเขาเข้าตารางเพื่อให้สูญเสียอิสรภาพ นั่นเป็นทางเดียวที่เธอจะได้ลูกชายกลับคืนมา เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปต้องติดตามชม